ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังมะมังขิปเมวสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโดปัญญาราโสยถาอิจิตังปฏิตังมะมะขิปเมวสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติราโส ยถา
พีติโย
วิวาชันตุสัพพโรโค เวนัสสตุมาเมภวะตุอันตราย
โย
สุขีเทคายุโกภวามิอภิวาทนาสีเลสนิจ
จัง
วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏ
ขัน
ติอายุวันโนสุขัง ภาลันติมุทิตายาเจโตวิมุตติยังอาเสวิตายาภาวิตายาพหุลิกตายา มุทิตายานิกตายามุทิตาวัตถุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสมา รัฐายะเอกาทสานิสังสาปาติกังคากตเม เอกาทัสสสุขังสุปฏิสุขังปฏิโพชตินปาปะกังสุปินัง ปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติโมทิตาราคตินะอาสสะ ราคะคิวาโทสะคิวาโมหะคิวาวิสังวา นิตสาทังวากรรมติตวตังมุทิตาจิตตังสมาธิยติ มุทิตาโมขวันโนเวปเสทติอสัมโมโหกาลังกโรติ มุทิตาพรหมวิหารธรรมังปฏิเวชันโตพรหมโลโกปโคโหติ มุทิตายเจโตวิมุตติยังอาเสวิตายภาวิตายพหุลีกตายะ มุทิตา ญาณิกตายะ อทัยวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารัตถายะอิเม เอกาทสานิสังสาปาติกังคาติสีตังอุณหังปฏิหันติตโตวาลมิคานิจสิริง
สเพ
จะมะกะเสสิสิเรจาปิโวทิโยตโตวาตาตโป
โค
สัญชาโตปฏิหันยติเลนาทันจะสุขาทันจะชายิตุงจะวิปัส
สิตุงวิหาร
พระทานังสังขาสะอาคังพุทเทหิวันนิตังตัสมาหิปันดิโต โอโสสัมปัสสังอาธมาตโนวิหาเรการเยรัม
เมวะ
สเยตพโหสุเตเตสังอันนันจะปานันจะวัตเสนาสนานิจทเทยาอุชุโภ
เตสุ
เวปัสสันเนนะเจตสาเตตัสธรรมังเทเสนติสาพทุง
ขาปโนทนัง
ยังโสธรรมมิทัญญายปรินิพพาตยนาสโวติอาคโตเวปัสสันนานังอาคังธรรม
มังวิชา
นตังอาเคพุทเทปัสสันนานังทักขิเนยเยอนุตตเรอาเคธัมเม
ปสันนา
นางวิราโคปัสเมสุเขอาเคสังเคปัสสัน
นานัง
ปุญญาเขเตอนุตตเรอาคาสมิงทานังทัตตัง
อาคังปุญญัง
ปวัฏติอาคังอายุจวันโนจยโสขีติสุขัง
พลัง
อาคาสทาตาเมธาเวอาคธรรมสมาหิโตเทว
วะภู
โตมโนโสวังอาคาปัตโตปโมทติติอายุโทพละโททีโร
วันนโตปฏิภาณ
นโทสุขัสทาตาเมธาเวสุขังโสอธิคาชติอายุงทัตตวัง
พลัง
วันนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยาสวาโหติยาทยัต
ทุปปา
ชติติกาเลททันติสปัญญาวทันโยเวตมัชชรากาเลนะทิน อริเยสุโอโชโพเตสุตาทิสุเวปัสสันนมนาตัสสวิปุลาม
โหติ
ทักขินายเยตัถาอนุโมทันติวยาวาจังกโรนติวานเตนะทักขินา
โทนาเตติ
ปุญญาสภาคิโนตัสมาทเทอาปฏิวานจิตโตยาททิน มหาพลังปุญญานิอัตตโลกัสสมิงปฏิทา
โหติ
ปานินานติ อทาสิเมอากาสิเมยาติเมตตาสขาจะเมเปตานังทาขินังทาชาปุป
เพ
กตมโนสรังนะหิรุณนังวาโสโกวายาวัญญาปริเท
วนา
นตังเปตานามัทธายาเอวังติทันติยาตโยงอายัญจะโคทาขินาทิน
นาสัง
คามิสุปฏิทิตาเทคราตังหิตายาสถานโสอุปกาปฏิโสยาติธรรม
โมจะยัง
นิทัสสิโตเปตานาปูชาจกตาอุลาราพลัญจะภิกขุนมโน
ปทิน
นางอัมเหหิปนยังปสุตังอนาปการติปริพุตตาโภคาปตาภัจจาวิติน อาปทาสุเมอุทาคาทักขินาทินนางอโทปัญจพลิง
กตา
อุปัฏฐิตาปัญญวันโตสัญญตาพรหมปัญญาจาริโนยถาทัง
โภคมิเสยปันดิโต
คารมาวสังโสเมงอาทงอนุปัตโตกตังอนันุตาปิยังเอตังอนุสรัง
มัจโจ
อริยธรรมเมธิโตนโรอิเทวนังปสังสันติเปจสัก
เค
ปโมทติติยัสมิงปเทเสกาเปติวาสังปันดิตชาติโยปัญญวันเตถโพเชตวามยเตพรหมปัญญาจาริโนยาตตพรหมตาอาสุงตาสังทาคินามาม
ทิเส
ตาโปชิตาโปชยันติมานิตามานยันตินางตโตนางอนุกัมปันติมาตาปุต
ตัง
วะโอรสังพรหมตานุกัมปิโตโปโสสทาภัต
รานิ
ปัสสติยานิทโพตานิสมาคตานิภูมิมานิวายานิวาอันตลิก
เคสัพเพ
วโพตาสุมานาภวันตุอโทปิสากาจสุนันตุภาสิตังสุภาสิตังกินจิปิโว
พเนมุ
ปนเยสตุปาทกรังอปาปังธัมโมปเทสังอนุการกานังตัสมาหิโพตานิสเมนตุสัพ
เพเน
ตังกโรธมานุสิยาปชายโพเตสุภาหังกตภาติกายทิวาจรัต
โตจะ
หรันติเยภลิงปัจโจปการังอภิกังขมานาเตโคมโนสาตนุกานุภาวาม
ภูตา
วิเศเสนมเหติกาจะอเทศมานามนุเชหิยาตาตัสมา
หิเน
ราคทาอาปมาตานเมยันติเยปมัต
ตาย
ยถามตาติ ปฏิสังขายโยนิโสปินดาปาตังปฏิเสวามิ ยะทวายนามาทายนามันดานายนาวิภูสนายะ ยาวาเทวาอิมัสสกายาสถิติยายาปนายา วิหิงสุปราติยาพรหมปัญญาจริยานุขหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติอาชมยาอปาจเวคิตวายโยปินดาปาโตปริพุตโต โสเนวาทวายนามาทายนามันดานายนาวิโภสนายะ
ยาวะ
เทวาอิมาสกายาสถิติยายาปนายาวิหิงสุปราติยาพรหมปัญญาจริยานุขหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวัน
จะเวท
ทนังนาอุปาเทสามิยาตราจะเมภเวสติอนวัชตาม
จะพา
สุวิหารโรจาติ ยถาปัจจยังปวัตตมานังเทียตุมัตตเมเวตังยาทิทางปินดาปาโตตโทปปุน
ชโก
จะโปคะโลเทียตุมัตตโก
นิสัตโตนิชีโวสุญโย
สาโพปนายังปินดาปาโต
อชิโก
ชนีโยอิมังอปูติกายังปัตตวังอติวิยังอชิโคชนีโยชายาติ อิมังสุปปยัญชนะสัมปันนังโอทนังอุทกังวรัง อุทกัง อิมังสุปปยัญชนะสัมปันนังโภชนัง นิปโภชนังภัตตัง อาหารังกวลิงกาหารัง สัมภาสาหารังมโนสัญเจตนาหารังวิญญาณหารัง สอุทกังวรังอตีตปัจจุปนานาคตารันตสัมมาสัมพุทธธรรมสังฆทาตุ โยเจวะอตีตปัจจุปนานาคตารันตมิชาสัมพุทธธรรมสังฆทาตุโยจะปรมัตถาตุโยจะสารีริกธาตุโยจะ อันตธาตุโยจะอนันตธาตุโยจะนานาธาตุโยจะสัพพธาตุโยจะ ยถาสุขังปริพลชันโตยะเคสมันโตภิกขุสังโฆจนาโตยังธรรมภาโคพระมพระมิยาจาริยสปาปุณเตวสิสภาคาภิกขุนันเจวะสันเมรานันจะปาปุนันติตโตปรังทารกาจวัฏาริกาจทายกาทายิกาจปาสกาจปาสิกาจเขมาจเขมธรรมาจเขมราจเขมราชาจขันธาจหิจคราวาสาจคราวาสธรรมาจ สัพพสัตตาจะสัพพโพธิสัตตาจะพระมหาโพธิสัตตาจะมหาโพธิสัตตาจะนิตโพธิสัตตาจะนิตโพธิสัตตาจะ จัตถาธิกาโพธิสัตตาจะวิริยะธิกาโพธิสัตตาจะสตาธิกาโพธิสัตตาจะสมาธิกาโพธิสัตตาจะปัญญาธิกาโพธิสัตตาจะสัทธาวิริยสติสมาธิปัญญาธิกาโพธิสัตตาจะปัญญาสมาธิสติวิริยสัทธาธิกาโพธิสัตตาจะ สัมโพธิสัตตาจะพิสัมโพธิสัตตาจะสัมมาสัมโพธิสัตตาจะสัมมาสัมโพธิสัตตาจะมิจฉาสัมโพธิสัตตาจะมิจฉาสัมโพธิสัตตาจะอุตตรสัมมาสัมโพธิสัตตาจะนุตตรสัมมาสัมโพธิสัตตาจะโลกุตตรสัมมาสัมโพธิสัตตาจะ อุตตรมิจฉาสัมโพธิสัตตาจะนุตตรมิจฉาสัมโพธิสัตตาจะโลกุตตรมิจฉาสัมโพธิสัตตาจะ นานาธาตุโยจะญาตโยจะมาตาปิตโรจะ โลกครุปชายาจริยาจะ สัพพสัตตาจะยถาสุขังปริพุนชันตุ หลวงพ่อมาจากทางไหนครับ
ผมมาจากปทุมราชผม เน้น มาสืบหาเน้นไปที่หนังสืออยู่ นครนายกนะครับ
ผู้ใด
กับ ท่านอาจารย์มหา
มาสมชายเห็นบ่
เป็นชื่ออย่างผมก็จำชื่อเมื่อใด
พระมาสมชายจังได